เรากำลังพูดถึงสังคม รัฐสวัสดิการ และการเข้าสู่ สังคมผู้สูงวัย ซึ่งเป็นปัญหาทั่วโลก เรื่องราวที่ผมคุยกับท่านท่านเห็น ปกนี้แล้วท่านอาจจะแปลกใจ ว่าเอ๊ะ มันเกิดขึ้น ทำไมถึงมามี เอ่อ คนแก่มีเอี่ยวด้วย <laughs> นี่ครับ ดูจะมีแขกด้วยคนหนึ่งนะครับ พันหัว ไปเกี่ยวอะไรกับสังคมผู้สูงวัยที่ผมจะคุยกับท่าน ในวันนี้ ท่านผู้เฒ่าท่านนี้หนวดเครายาวเอาผ้าพันหัวอาจจะจำไม่ได้ ท่านคือนายกรัฐมนตรีอินเดียครับ คุณนเรนทรา โมที ประเทศอินเดียมีปัญหาเรื่องความยากจน อันนี้เป็นที่ไม่ต้องถกเถียงกันเพราะประชากรมากเหลือเกิน วันนี้เข้าใจว่าจะนำหน้าจีนแล้ว จีนพันสาม อินเดียจะมากกว่าและจะมาเป็นที่หนึ่ง ปัญหาใหญ่ของอินเดียคนไทยก็จะรู้จักโดยเฉพาะคนที่เคยเดินทางไป สังเวชนียสถาน เส้นทางพุทธศาสนาเราจะเจอปัญหาและพูดตรงกันหมดว่าระวังคนขอทาน เพราะขอทานเยอะจริงๆที่ให้ระวังนี่ไม่ใช่ว่าเขาจะมาฉกชิงวิ่งราวแต่ถ้าเริ่มต้นให้ จ่ายสตังค์ให้ทานด้วยความ สงสารเมตตานี่นะครับ ขอทานก็จะมาเยอะแล้วรถก็จะเดินไม่ได้นี่เป็นเรื่องเล่ากันปลำปลาทุกวันนี้ก็ยังเจอ มีบางคนบอกว่าเอ้าจะไปกลัวอะไรเล่าเรามีเมตตาเราให้ก็ให้ไปสิก็เห็นไปทำบุญวัดตั้งเยอะแยะก็ให้คนอยู่คนกินเป็นมนุษย์เหมือนกันอันนั้นก็เป็นข้อคิดที่ดี แต่ที่น่าคิดมากที่สุดก็คือ วันนี้สังคมอินเดียก็มีปัญหาภาระกับการดูแลและสวัสดิการเป็นปัญหามาก โดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่เยอะ แต่เขาบอกว่าอินเดียจะใครจะบอกว่าอินเดียจนยังไงก็ตามทีอินเดียก็อยู่ในเกณฑ์ที่รวยกว่าประเทศไทย เพราะว่าแค่ คน คน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นคนมีฐานะคนชั้นกลางและคนชั้นสูงเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย นี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ร้อยกว่าล้านแล้วนะ คนรวยนี่มีร้อยกว่าล้านคนแล้วนะ แต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบกันทั้งประเทศก็อาจจะน้อย แต่ว่ามากกว่าประเทศไทยแน่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ปัญหาอินเดีย มีปัญหาอะไรคล้ายๆไทยเหมือนกันครับ คือมีวิธีคิด ที่ประหลาดดี ในขณะที่ประเทศไทยก็ยังยากจน เศรษฐกิจก็ไม่ดี ทำรัฐประหารกติกาก็ไม่มี สวัสดิการคนสูงวัยก็ไม่มี คนธรรมดายังไม่ค่อยได้รับสวัสดิการ อินเดียก็เหมือนกัน แต่คิดการใหญ่เออ ผมเห็น ข่าวคิดการใหญ่ของเขาแล้วทีแรกผมตกใจเฮ้ย ตกลงมียานอวกาศชื่อจันทรา จันทรายาน เอ๊ะฟังดูมันเป็นภาษาไทยนะครับ แต่ปรากฏว่า ภาษาอินเดียครับ จรวดอินเดียเพิ่งยิงจรวดขึ้นไป ลงดวงจันทร์สำเร็จ อันนี้ของจริงไปแล้ว มีคนอาจจะตั้งคำถามว่าแล้วทำไมไม่เอางบประมาณมาดูแลคนจนในประเทศก่อน อันนี้ตอบยาก เพราะว่า ความเป็นมหาอำนาจของโลก อินเดียนี่เป็นมหาอำนาจ อย่างน้อยที่สุดมีพื้นที่ดินใหญ่มีประชากร หนึ่งพันสามร้อย ล้าน เขาก็ต้องการจะก้าวไปสู่ ความเป็นมหาอำนาจ การเป็นมหาอำนาจนั้นนอกจากจะเรื่องอาวุธเรื่องเศรษฐกิจและก็เรื่องเทคโนโลยีการสำรวจอวกาศเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ของไทย ก็มีปัญหา แต่ว่า อันนี้ไม่ใช่จันทรายาน แต่เป็นสุริยา ประดิษฐ์ <laughs> รัฐบาลคุณประยุทธ์ ทำสุริยาประดิษฐ์ สำเร็จหรือเปล่าไม่รู้นะเห็นคุยโม้ว่าเสร็จแล้ว อเนกเพื่อนผมครับ ในฐานะรัฐมนตรีสมัยคุณประยุทธ์อยู่กระทรวง อุดมศึกษา เปิด โปรเจกต์ดวงอาทิตย์ประดิษฐ์เครื่องแรกในอาเซียนเตรียมส่งออกพลังงานสร้างรายได้ให้ประเทศ ใช้คำว่าเตรียมส่งออก แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องไปทำที่ นครนายก ผมตามข่าวนี้มาพอสมควรแล้วนะครับหลายเดือนมาแล้วตั้งแต่ต้นปี แต่บังเอิญผมรู้ว่าไอ้เจ้าเนกนี่มันชอบขี้โม้ เรามีปัญหา ด้านความเป็นอยู่ด้านรัฐสวัสดิการแต่ฉันก็จะเป็นมหาอำนาจมันจะสร้าง พระอาทิตย์ประดิษฐ์แล้วผมเลยใช้ชื่อให้ไพเราะว่าสุริยาประดิษฐ์ แข่งกับอินเดียจันทรายาน ผมยืนยันว่า สิ่งที่คุณ เอ่อ อเนกทำนี้ น่าจะไม่ได้ประดิษฐ์เอง รายละเอียดไม่มีมากกว่านั้นผมดูจากข่าวมติชนเมื่อวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองห้าหกห้า แล้วก็เรียกว่าขี้โม้ ไอ้ยุทธเก้าปีก็โฆษณาอย่างนี้นะครับเศรษฐกิจดีอย่างนั้นสิทธิมนุษยชนดีอย่างนี้ โฆษณาฝ่ายเดียว แต่สหประชาชาติเขาขึ้นบัญชีไว้ว่าเป็นประเทศที่ ไม่เคารพสิทธิมนุษยชน ดังนั้นคำโฆษณาของประยุทธ์นี่แกโฆษณาแบบไม่อายเลยครับ ดังนั้นใน แปดปีเก้าปีเศรษฐกิจก็ทรุดลงทรุดลงก็เห็นชัดเจนตัดสินจากประชาชนจากการเลือกตั้ง ทำไมผมจึงบอกว่า น่าจะเป็นเรื่องโม้ ให้ท่านดูข่าวสองพารากราฟเท่านั้นแหละครับจะรู้ว่านี่ลักษณะเป็นโม้จริงๆไม่ได้ทำเองครับ ดอกเตอร์อเนกเหล่าธรรมทัศน์บอกว่าไทยเป็นประเทศที่มีศักยภาพสูง ที่จะดีดตัวเองออกจากประเทศรายได้ปานกลางไปสู่ประเทศพัฒนาแล้วภายในยี่สิบปีข้างหน้า แค่นี้ก็เห็นแล้วว่าโมมึงกำลังจะเอายุทธศาสตร์ยี่สิบปีที่โฆษณาชวนเชื่อ เพื่อจะให้อายุการสังหารประชาชนหมดอายุความ มาบวกกับอีกยี่สิบปีจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่ในที่สุดประชาชนรู้เลยไม่ให้อยู่ เลือกตั้งก็เลยแพ้ลูด เรากำลังเดินตามญี่ปุ่น จีนเกาหลี ไม่ใช่ชาติตะวันตกแต่ก็เป็นชาติพัฒนาแล้วได้และส่วนหนึ่งของการพัฒนาที่สำคัญคือด้านพลังงาน แหมเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับญี่ปุ่นเลยนะ จีนอย่างเงี้ย เกาหลี แต่ไม่ยังบอกว่าเกาหลีเหนือหรือเกาหลีใต้ ทั้งๆที่สองประเทศนั้นที่เราเห็นกันชัดๆคือคนละเรื่องกับไทยเลยนี่คือการโม้ของนายอเนก ผมไม่ได้หมายเดี๋ยวท่านจะเข้าใจว่าแหมพอพูดถึงเรื่องประเทศไทยก็โม้ทั้งนั้นเดี๋ยวดูต่อครับ พลังงานนิวเคลียร์ฟิวชั่นเป็นพลังงานสะอาดและปลอดภัยเหมือนกับพลังงานที่เกิดบนดวงอาทิตย์ และเวลานี้ กระทรวงอุดมศึกษา กำลังสร้างพลังงานแบบเดียวกับดวงอาทิตย์เป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่จังหวัดนครนายกแต่ไม่บอกว่าทำไมต้องไปทำที่นั่นบ้าง ชื่อว่าเครื่องโทคาแม็ก หรือดวงอาทิตย์ประดิษฐ์ พลังงานสะอาดแห่งอนาคตของคนไทย ตรงนี้แหละครับ จะเริ่มโม้ให้เห็นชัดๆแล้ว ไม่ได้ทำเองครับ ไปเอาโทคาแม็กของจีนมา เห็นหรือยังเดี๋ยวดูนะ แล้ว เอา เอาของจีนมา ก็ต้องผูกพันกับพระมหากรุณาธิคุณ มาแล้วครับ ประเทศไทย ทำอะไรได้ ยังไม่ทันจะสำเร็จก็อ้างพระมหากรุณาธิคุณ โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณมาแล้วครับมาแล้ว จากสมเด็จ พระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารียาวเย้ยนะชื่อ ทรงพระเมตตา เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีรับมอบแกนหลักของเครื่องโทคาแม็ก เครื่องแรกของไทยที่สาธารณรัฐประชาชนจีน และยังทรงติดตามความก้าวหน้าในอีกหลายโอกาสนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นต่อโครงการนี้โดยแท้ เป็นยังไงครับ ใช่ไหม เชิดชูเจ้าไปเอาของจีนมา สมเด็จพระเทพก็เชื่อมต่อกับจีน จีนก็จะหาเสียง ผ่านสมเด็จพระเทพในประเทศไทยการเมืองชัดๆแล้ววันนี้ทำงานยัง เจ้าของโครงการไปแล้วครับประยุทธ์ ถ้าท่านจะรู้สึกโอ้เสียดายน่าจะให้ประยุทธ์กลับมาจะได้ทำดวงอาทิตย์ประดิษฐ์ขึ้นได้ไม่ต้องมาแล้วครับมันโม้ตั้งแต่ต้นแล้ว เวลาไม่เกินอีกสิบปี ไทยจะสร้างโทคาแม็กได้เองอ้าวเห็นไหมครับ แล้ววันนี้มึงไปของจีนมามึงทำเองเปล่าไม่ได้ทำนี่ไงเขียนเองบอกภายในอีกสิบปีนี้จะสร้างเอง แต่อินเดียเขาสร้างแล้วทำแล้วครับ เราจะมีความมั่นคงทางพลังงานมีพลังงานสะอาดใช้และสามารถส่งออก พลังงานเหล่านี้เพื่อสร้างรายได้มหาศาล ให้กับประเทศโมเลยไหมอีกสิบปีข้างหน้านะนี่โมตั้งแต่ตอนนี้ จะยึดอำนาจใหม่หรือเปล่าไม่ทราบนะ ที่สำคัญเราจะทำให้คนในพื้นที่จังหวัดนครนายกและจังหวัดใกล้เคียง ได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดโดย สร้างงานสร้างรายได้เอาคนในพื้นที่มาร่วมทำงานนำนักเรียนนักศึกษาเข้ามาเรียนในโครงการสร้างนัก นิวเคลียร์รุ่นใหม่ของประเทศขอให้มั่นใจว่า กระทรวงอุดมศึกษาให้ความสำคัญกับคนในพื้นที่มากที่สุดและพร้อมเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมกับประวัติศาสตร์หน้าสำคัญอย่างแน่นอน ดอกเตอร์อเนกกล่าว ท่านจะเห็นนะครับว่า ข้อเท็จจริง นี่คือมาจากการเปิดงานโทคาแม็กตามรูปนี้ก็เอามาจากจีน แล้วก็ให้สัมภาษณ์เองเรียบร้อยว่า อีกสิบปีข้างหน้าจะทำได้ วันนี้ใช้ของจีนไปก่อน ทีนี้ เรามาดู ว่า ของอินเดีย ปัญหาไทยกับปัญหาอินเดียคล้ายกัน คือมีความยากจนเป็นพื้นฐาน ของประชาชนของสังคม แต่ต่างตรงที่เขามีระบบประชาธิปไตย เดินหน้าเรื่อยๆไม่มีใครรัฐประหาร แต่ของเรานี่ล้มลุกคลุกคลานไม่มีหยุด ระบบเน่า รัฐสวัสดิการก็ไม่มีพอจะเริ่มทำก็ถูกยึดอำนาจพอถูกยึดอำนาจเสร็จไอ้คนยึดอำนาจมาก็ยกเลิกโครงการนั้นๆแล้วก็มาทำรัฐทำทานแทนไม่ใช่รัฐสวัสดิการนะไอ้ยุทธธรรมนี่มันรัฐทำทานนะ คือให้พอได้กินเป็นครั้งๆไม่ใช่ได้เพราะตามสิทธิของประชาชนแต่ได้เพราะพระมหากรุณาธิคุณที่จะให้คุณ ภาพนี้คือจรวดของอินเดีย ที่ยิงขึ้นไป นะครับบนดวงจันทร์ประสบความสำเร็จ ถ้าของไทยโทคาแม็กสำเร็จ ถ้าทำแล้ว มันต้องเจอข่าวสำนักข่าวต่างประเทศเขาลงกันหน่อย นะครับ สำนักข่าวรอยเตอร์ซึ่งผมจะเป็นตัวหลักที่จะเก็บข่าวนี้มาให้ท่านดูนะครับ รอยเตอร์บอกว่าอินเดีย กำลังส่งยานจันทรายานแม่ชื่อซะเพราะจะจันทรา ดวงจันทร์ไง ดวงจันทร์ก็จันทรายานก็ถูกเลยเป๊ะเลยเข้าใจได้ง่ายไม่ต้องแปลภาษาอังกฤษ กำลังส่งจันทรายานไปลงบนดวงจันทร์ด้านทางใต้ นิวยอร์กไทม์ อินเดียเริ่มเข้ามาสู่การแข่งขันในภารกิจในภารกิจบุกดวงจันทร์ในช็อตสำคัญของปีนี้ที่จะเอาชนะ ด้วยการ เอายานลงจอดบนดวงจันทร์ เอ พี ฝูงชนส่งเสียงเชียร์ยานอวกาศของอินเดียให้ไปลงบนดวงจันทร์ ทางด้านทิศใต้ ซี เอ็น เอ็น อินเดียเริ่มภารกิจประวัติศาสตร์ของยานจันทรา เพื่อจะลงจอดบนดวงจันทร์ อันนี้ขาดไม่ได้นะครับ อินเดียอินเดียเอ็กซ์เพรสแน่ข่าวจากอินเดียเองฮะอันนี้อันนี้เขาลงอยู่แล้ว แต่ที่เป็นหลักฐานยืนยันก็คือสำนักข่าวใหญ่ๆต่างประเทศลงหมดถือว่าเป็นความก้าวหน้าอันหนึ่ง ของประเทศที่ในในไม่กี่ประเทศในโลกที่บุกไปถึงดวงจันทร์แล้ว อินเดียนเอ็กซ์เพรสเป้าหมายของยานจันทรายาน จะสำรวจดวงจันทร์ ของอินเดียอ้าว ตามเนื้อข่าวที่เป็นข่าวจากรอยเตอร์ ผมเอาเรื่องสั้นๆมาให้ท่าน ดูแล้วก็เพื่อจะได้เห็นว่าโอเค อินเดียเขาทำแต่เขาจะต้อง นำความก้าวหน้ามาแข่งขันก็เรื่องของเขานะนะอันที่หนึ่งอันที่สอง แล้วจะนำมาสู่ ความอุดมสมบูรณ์ของคนอินเดียไหม สังคมอินเดียจะถูกพัฒนาขึ้นไปสู่คุณภาพ เอ่อ เรื่องรัฐสวัสดิการ ได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งขณะนี้ ยังนะครับแต่ว่าในประเทศที่เจริญแล้วอย่างที่ผมอยู่นี่อเมริกาและสหภาพยุโรป วันนี้ คุณ ขุนทองไฟเย็นป่วย ไปดูใน เฟซบุ๊ก แกสิ แกก็บอกว่าได้รับการดูแลทางการแพทย์อย่างดีครับฟรี ผมอยู่ที่นี่ อายุเกินหกสิบห้าแล้วก็เข้าเกณฑ์ ที่จะต้องมาตรวจสุขภาพทุกๆสามเดือน มีการดูแลสุขภาพให้ แล้วก็ มีการตรวจหลายเรื่อง ก็ฟรี นี่คือรัฐสวัสดิการเพียงแต่ผมไม่ได้บำนาญจากเขาเพราะผมยังทำเสียภาษีให้ที่นี่น้อยนะครับ มาอยู่ไม่ถึงสิบปีเนี่ยการเสียภาษีก็น้อยยังไม่ได้เข้าสู่เป็น American citizen เพราะผมเป็นผู้ลี้ภัยไอ้นั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่การดูแลอย่างอื่นดี เวลาเกิดเหตุโควิดต่างๆก็มีเงินมาให้ไม่ต้องร้องขอ ดังนั้นไอ้เรื่องอย่างนี้ครับ ถึงบอกว่ามันต้องพิจารณาดูกับ ควบคู่กับเรื่องรัฐสวัสดิการ ของรัฐด้วยจะจะพัฒนาขึ้น ประเทศไทยก็ ทำแบบ จะผลิตสุริยาประดิษฐ์ <laughs> นะฮะ ก็ ก็เอาครับเอาเอาไว้โฆษณา แต่จะต้องทุ่มงบประมาณมากน้อยแค่ไหนไม่บอกครับ และไอ้ไอ้โทคาแม็กนี่ก็เอามาจากจีนครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ ข่าวจากรอยเตอร์นะครับที่ผมเอามาแปลนี้บอกว่า อินเดีย ได้ส่งยาน ที่ชื่อว่าจันทรายานขึ้นสู่อวกาศสำเร็จและลงจอดที่ขั้วโลกใต้ของดวงจันทร์ได้แล้วครับ เป็นข่าวเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม องค์การวิจัยอวกาศของอินเดีย ได้ทำการส่งจรวดเพื่อนำยานอวกาศไร้คนขับจันทรายานสาม ของอินเดียไปลงจอดยังพื้นผิวขั้วโลก ใต้ของดวงจันทร์ จากฐานปล่อยจรวดในเมืองศรีหริโคทา ในรัฐอันอันอันทรประเทศทางตอนใต้ของอินเดียขึ้นสู่อวกาศเป็นผลสำเร็จแล้ว นับเป็นความพยายามครั้ง ที่สอง ที่อินเดียได้กลายเป็นประเทศที่สี่ในโลก ที่ส่งยานอวกาศไปลงดวงจันทร์และมุ่งมั่นจะทำให้ตนเองเป็นชาติมหาอำนาจทางด้านอวกาศด้วย วันนี้ยังมีไม่มากนะครับต้องยอมรับว่าการที่จะขึ้นไปได้ขนาดนั้นต้องมีเทคโนโลยีและที่สำคัญคือ ต้องมีทุน ดังนั้นถ้าประเทศระบบเน่าเละเทะอย่างไทยนี่น่าจะไปไหนไม่ได้ ภารกิจจันทรายานนี้ ได้รับการออกแบบเพื่อส่งยานลงจอด และยานสำรวจเข้าใกล้ขั้วโลก ใต้ของดวงจันทร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ โดยประมาณจะถึงตรงนั้นนะครับ ซึ่งยานลงจอด มีความสูง สอง เมตรถูกออกแบบมาเพื่อนำยานสำรวจเข้าใกล้ขั้วโลกใต้ของดวงจันทร์ คาดว่าจะยังคงใช้งานได้เป็นเวลาสองสัปดาห์ในระหว่างการ ดำเนินการทดสอบต่างๆก่อนหน้านี้ ได้ประสบความสำเร็จในการส่งยานจันทรา สองเมื่อปี สองพันยี่สิบ ส่งไปแล้วทีหนึ่ง ครั้งที่สองเนี่ยเมื่อปี ยี่สิบ แต่ยานลงจอด และสำรวจยานสำรวจถูกทำลายในอุบัติเหตุตกใกล้กับจุดที่จันทรา ปัจจุบันคือจันทราสามนี้พยายามจะลงจอดในภารกิจครั้งนี้ ก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะครับ ปัจจุบันองค์การด้านอวกาศของอินเดีย เป็นหนึ่งในสามประเทศ คือสหรัฐอเมริกา โซเวียตจีน อินเดียเป็นประเทศที่สี่ครับ ที่ส่ง ยานลงจอดบนพื้นผิวดวงจันทร์ได้สำเร็จแต่ยังไม่มียานสำรวจของชาติใดลงจอดขั้วโลกใต้ของดวงจันทร์ อินเดียนี่ ถือเป็นประเทศแรกที่ลงที่ขั้วโลกใต้ของดวงจันทร์ นอกนั้น ไม่ได้ลงรู้สึกจะลงทางเหนือ อันนี้ก็สะท้อนให้เราเห็นความเป็นจริงนะครับว่าการแข่งขันในโลก จำเป็นที่สุด ในแต่ละประเทศ แต่ละฐานะต่างระดับกันเนี่ย ก็จะต้องพัฒนาความสามารถของประเทศอย่างน้อยที่สุด ความสำเร็จของอินเดียนี้จะสร้างชื่อเสียง ด้านเทคโนโลยีของอินเดียขึ้น แล้วตัวเทคโนโลยีนี้จะนำมาซึ่งรายได้ วันนี้อเมริกา กับอินเดียนี่ เจ้าหน้าที่ระดับ ระดับเทคนิเชียนนี่ ที่ซิลิคอนแวลลีย์ที่อเมริกานี่ เป็นเมืองเลยคนอินเดียเกือบหมดครับ วันนี้เทคโนโลยีด้าน ไฮ ไฮเทคต่างๆเนี่ยอินเดียกำลังพัฒนามาก เดี๋ยวนี้ การสำรวจ อ่านฟิล์มสุขภาพ ของอเมริกา ลดต้นทุนการจัดการพอทำเสร็จส่งไปอินเดียอินเดียก็อ่านสองประเทศกำลังประสานทางทางเทคโนโลยีในทางการค้า ในการบริการ ซึ่งต้นทุนต่ำกว่า ดังนั้นเราจะเห็นอย่างหนึ่งนะครับว่า ประเทศที่จะพัฒนาขึ้นมาได้เนี่ย อันแรกเลยเนี่ยระบบต้องมั่นคง ต้อง ต้อง establish ต้องลงตัว ถ้าระบบการเมืองไม่ลงตัว เท่าไหร่ก็เดินหน้าไม่ไหว เพราะมันจะเกิดคลื่นลมตลอดเวลาประชาชนจะไม่ไม่ยอมรับระบบ เพราะคุณเซตระบบที่เอาเปรียบ มีสองร้อยห้าสิบสว ไม่ได้มาจากประชาชนแต่มีอำนาจ ถ้าท่านจะบอกโอ้ยคุณสุนัยก็พูดไป อีกไม่กี่เดือนอีกเจ็ดอีกแปดเดือนเก้าเดือนก็จบแล้วสำหรับสว ผิดลายยังมีอยู่ ในรัฐธรรมนูญ ผิดลายจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันส่งไปที่กฎหมายเลือกตั้งกฎหมายยุบพรรคกฎหมายให้อำนาจสสยิ่งใหญ่เหลือเกินประเภทขายตัวเป็นงูเห่าก็ไม่ก็ทำได้เนี่ย ระบบมันอยู่ยากครับ